สวัสดีครับ ช่อง U สิบ Uten Farm อเมริกันบราห์มัน Channel นะครับ วันนี้ก็จะพามาพบกับงานห้วยแถลง Cattle Show ครั้งที่สองนะครับ วันนี้กลุ่มบราห์มันเมืองย่าก็ได้ส่งโคเข้าประกวดทั้งหมด สี่ ฟาร์มนะครับนำโดย ที แปด ลูกเซียนฟาร์ม เอส สอง สมบัติฟาร์ม เอ็ม วี หมูเมืองย่า และหมอตายพิมพ์รัตฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับทางบราห์มันกลุ่มเมืองย่าก็ได้นำโคบราห์มันพันธุ์แท้นะครับ หรือโคเลือดร้อยบราห์มันเลือดร้อยนะครับ เข้าประกวดในหลาย ๆ รุ่นนะครับ ก็เป็นตัวแทนนะครับ ที่นำโคเข้าประกวดในการพัฒนาพันธุกรรม และพัฒนาสายพันธุ์ของโคบราห์มันในประเทศไทยนะครับ นอกจากการนำวัวมาเดินสนามประกวดแล้วนะครับ ก็ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการซื้อขายวัวโคบราห์มันหรือโคพันธุ์อื่นๆนะครับ หลายหลายสายพันธุ์ในการนำโคไปพัฒนาพันธุกรรม ให้โคมีลักษณะที่ดียิ่งขึ้น และมีอัตราการแลกเนื้อ ซึ่งตอบโจทย์เศรษฐกิจและผู้บริโภคในสังคมเมืองไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ได้เป็นอย่างดี ในงานประกวดโคครั้งนี้นะครับ กลุ่มบราห์มันเมืองย่าก็ได้ส่งมอบนะครับ โคที่มีการซื้อขายกันจริงนะครับ ระหว่างค่ายทีแปดลูกเซนฟาร์มและพิมพ์รัตฟาร์มหมอตายนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีทั้งผู้ซื้อและผู้ขายครับผมขอบคุณมากครับ